สวัสดีค่ะ ชาว Facebook ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะปุ๊กปิ๊กก็จะมาสอน ไม่ได้มาสอนหรอกค่ะ ก็จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องของเพื่อนสาวนะคะ ก็คือคลิปของการแต่งหน้านะคะ วันนี้เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะมาแต่งหน้าสบายๆสไตล์ปุ๊กปิ๊กที่สามารถออกงานได้นะคะ ทุกงานนะคะ แบบไม่แคร์สื่อ เพราะว่าคือสื่อก็ไม่ได้แคร์เรานะคะเราจะมาแต่งหน้ากันแบบสบายเอาตามมีตามเกิด ไม่สวยนะคะ <coughs> อย่างแรกเราก็ทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้าสดๆนะคะ เราใช้นี่ก่อนเลยค่ะ โอเรนะคะ แล้วแต่สภาพสีผิว อันนี้คือโอเรก่อนเลยนะคะ แล้วก็บิดออกมาค่ะ ปั๊บ นี่นะคะ แต้มลงไป 5 จุดค่ะ 5 จุด แล้วก็เกลี่ย ใช่ค่ะ เกลี่ย เกลี่ยให้มันทั่วหน้าเลยนะคะ เกลี่ยไป เกลี่ยครีมพลอย ปั๊บ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้มันเข้าหน้าดีๆก่อน โอเค เมื่อเราเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการลงแป้งเลย นี่คือแต่งใช่ไหม แป้งที่เราใช้คือแป้ง นี่ค่ะ Baby Mine นั่นเองนะคะ ลองดูอ่ะ Baby Mine ลงค่ะ เอาแป้ง เอาแค่พอแค่ให้เห็นว่าเราทาได้นะคะ ทาแป้งค่ะ พอทาแป้งแล้วก็จะเห็นว่ามันอาจจะขาวขึ้นนิดนึงนะคะ เราก็จะมาบล็อกตากันค่ะ บล็อกตาของปุ๊กปิ๊กเองนะคะ ใช้พู่กันนะคะ จิ้มลงไป ถ้าวันนี้เราจะมาแต่งโทนสดใสสดใสนิดนึงนะคะ ก็ดูได้ เราใช้สีชมพูในการคัดเบ้าตาเราก่อนค่ะ สีชมพูนิดนึง คัดเบ้าโดยการเลือกเบ้า หาเบ้าตัวเองอะค่ะ คัดลงไป ย้ำข้างนอกนิดหน่อย ย้ำด้วย โอ๊ย <laughs> เจ็บตา คัดเบ้าค่ะ คัดเบ้า เพื่ออะไร คัดเพื่อให้เราดูมีตาลึกลง ให้เราดูมีตาดูลึกขึ้นนะคะ ก็คัดได้แบบสีชมพูนะคะ ต่อไป <coughs> เราก็จะมาเพื่อให้มันดูสว่างขึ้นใช้สีขาวนะคะ จะเป็นสีขาว แล้วก็เราไปที่ขอบตาค่ะ ขอบตาบนอาจจะถึงคิ้วเลยก็ได้นิดหน่อย ก็จะทำให้ตาดูสว่างขึ้นเล็กน้อยนะคะ ต่อไป เมื่อเราได้สดใสนิดนึงแล้วเราก็จะมาการเขียนใต้ตาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ใต้ตาเราให้มันมีริงริง glitter เบาๆ เอาสีขาวนะคะ ไล่ไปที่ขอบตาค่ะ ก็จะทำให้ตาข้างล่างดูสว่างขึ้นนิดนึง เพื่อให้ดวงตาข้างล่างเข้มขึ้น เราก็จะใช้ดินสอแขกนะคะ ก็ลงไป ให้ตาดูดำ ตาก็จะดูดำนิดหน่อย ดูคมขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะมากรีด อ้าว เขียนคิ้วก่อน ใช่ เขียนคิ้ว เนื่องจากคิ้วของปุ๊กปิ๊กนั้น มีความ <laughs> ลกชันและเข้มอยู่แล้วก็หาจุดที่สูงที่สุดของคิ้ว แล้วก็ลากลงไป ถ้าเกิดเราเขียนจากหัวคิ้วเลย มันจะทำให้ดูเข้ม เข้มจนน่ากลัว ตัวที่หัวคิ้วมันจะเข้มมากนะคะ แล้วก็จุดที่อันนี้ก่อน จุดที่สุดของคิ้วก็ค่อยๆลากไป แล้วก็ลากเข้ามา แล้วก็มาข้างนี้ หาจุดสูงขึ้นแล้วก็ลากออกมา โอเค ไม่ต้องแต่งมาก เอาแบบสบายๆ นิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการกรีดอายไลเนอร์ของปุ๊กปิ๊กเอง คือขวดนี้ กรีดอาย เล็กๆ ไม่เยอะมาก อายหมดอะ <laughs> อายเลยเนอะแห้งหมดแล้ว โอเค ก็เอาแค่พอสวยงาม ไม่ต้องเยอะมาก แล้วเราก็จะมาทาปาก แล้ววันนี้ปุ๊กปิ๊กใช้ลิปอันนี้เห็นไหม เป็นลิปที่ได้มาจากงานสักงานหนึ่งจอยได้แล้ว อย่าไปทาให้มันเต็มปากไม่งั้นมันจะแดงเกินไปแล้วมันจะดูเหมือนลิเกแล้วก็จะทาแค่ข้างบนเล็กน้อย พอให้แดงข้างในเหมือนเราทาลิปแล้วก็จะมาเติมด้วยลิปมัน ให้มันดูเพเยอเพเยอนิดนึง นั่นแหละ ก็จะดูเป็นธรรมชาติ เห็นไหม นอกจากนี้ปุ๊กปิ๊กก็จะมาการทำผมก็เป็นสิ่งสำคัญนะ คุณผู้ชม นี่ สวยก็ใสๆ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วการแต่งหน้าง่ายๆ สามารถออกได้ทุกงานนะคะ ไม่ต้องแบบแคร์สื่อ เพราะสื่อก็ไม่ได้แคร์เรา วันนี้ปุ๊กปิ๊กก็จะขอจบการแต่งหน้าเพียงเท่านี้ พอนี้ก็สวยใสน่ารักอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่น่ารักอยู่แล้ว คือแต่งให้มันพอไปว่าได้อะค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนสาวแต่งแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สันติสุขแสงรัศมี